ค่ะ เพชรนะคะ เพชรเป็นคนที่ศึกษาศาสตร์ทางด้าน preventive หรือว่าศาสตร์เชิงป้องกันมาได้ 2-3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้นำศาสตร์นี้มาใช้กับตัวเอง แล้วก็คุณพ่ออายุปีนี้ก็ 86 ย่าง 87 แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ทำเพจป๊าป๊าจอมพลังนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ดูได้เห็นบ้างว่าคุณพ่อของเพชรนี่ก็เรียกว่าเปลี่ยนโฉมชีวิตนะ ก็มีความแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ อายุ 80 กว่า ก็วันนี้ในสถานการณ์ของโลกที่คนเรียกว่า จำนวนมากเลยกำลังกังวลตกกังวลกับไวรัสโควิดเนาะ เพราะว่ามันแพร่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้เราปลอดภัยรอดพ้นจากไวรัสครั้งนี้ไปได้นะ ก็เพชรก็เลยอยากจะมาแชร์ลิงความรู้ที่เพชรได้ศึกษามาให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะในการที่เราจะลดความกังวลแล้วก็ปลอดภัยจากไวรัสนะ ตอนนี้ไวรัสทั่วโลกนะขึ้นมา 600,000 กว่ารายแล้วนะคะ ล่าสุดที่เราอัปเดตกันนะ วันนี้ก็คือวันที่ 29 มีนานะคะ ก็ อเมริกาตอนนี้แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะ แซงเหนือจีนมาจีนนี่เขาฟิกอยู่ประมาณ 80,000 กว่า อิตาลีเป็นอันดับ2 90,000 กว่า อเมริกา 120,000 แล้ว จากช่วงแรกเนี่ยจำนวนยังน้อยมากเลย ตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเสียชีวิตไปแล้ว 30,000 กว่าราย ติดเชื้อ 600,000 ราย เพราะฉะนั้นหลักล้านเนี่ยเราน่าคงจะได้เห็นนะ ถ้าเกิดว่าเรายังสต็อปมันไม่อยู่ เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้เฉพาะในประเทศไทยค่ะ เราก็ไม่ใช่ย่อยนะ ตอนแรกเราก็แค่หลักสิบ แต่ตอนนี้เราขึ้นไป 1,388 รายแล้ว เรียกว่าขึ้นวันละ100 กว่าราย 100 กว่าราย เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะ control อยู่ไหมนะ ก็ คุณหมอก็อยากให้เราอยู่บ้านนะ แต่ว่าเราก็ยังอยู่กันบ้างไม่อยู่กันบ้างนะ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูนะว่าประเทศอื่นเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ย เมื่อตอนต้นเดือนนะคะ เดือนมีนาวันที่ 1 ตอนนั้นเนี่ยอิตาลียังแค่1,000 กว่ารายเอง อเมริกา 70 ราย ไทยเรา 42 ราย วันนั้นผู้ติดเชื้อแค่ 80,000 ราย ผ่านมา 28 วัน 29 วัน กลายเป็น 600,000 ราย ขึ้นเร็วไหมคะ เร็วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเทียบกันดูนะใน 29 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ป่วยทั่วโลกจาก 80,000 กว่ากลายเป็น 600,000 สหรัฐจากผู้ป่วย 70 รายกลายเป็น 120,000 อิตาลี 1,000 กว่ารายกลายเป็น 90,000 ไทย 42 รายเป็น 1,300 เห็นไหมคะว่ามันมีแนวโน้มที่ขึ้นเร็วมาก แล้วไทยเนี่ยวันนี้ 1,300 เหมือนกับเท่ากับอิตาลีเมื่อต้นเดือนเลยใช่ไหมคะ พอๆกับอิตาลีเมื่อต้นเดือน เพราะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสไหมที่เราอาจจะขึ้นไปถึง 90,000 รายได้ ถ้าเราควบคุมไม่อยู่ แล้วยังมีโอกาสอีกด้วยอาจจะขึ้นไปถึง 120,000 รายเหมือนอเมริกา เราก็อยู่ที่พฤติกรรมแล้วก็อยู่ที่การป้องกันตัวเองของเรา ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ที่เราจะหลีกเลี่ยงจากไวรัสตัวนี้ได้ ถามว่าจะหลีกเลี่ยง 100% เป็นไปได้ไหม ในเมื่อไวรัสเนี่ยมันอยู่ในพื้นผิวต่างๆนะ ได้ต้อง 5 วันถึง 28 วัน เราบางคนบอกว่าฉันอยู่ในบ้านทุกวันเลย ฉันไม่ออกไปไหนกินข้าว ฉันก็สั่งแกร็บตลอด สั่งเก็ตตลอดอะไรเงี้ย สั่งไลน์แมน แต่ว่าเราอาจจะสัมผัส โดยไม่ได้ตั้งใจกับวัตถุต่างๆ อย่างเช่นถุงพลาสติก หรือว่าห่อกระดาษที่มันก็อาจจะมีไวรัสติดมาก็ได้ หรือแม้เราทำกับข้าวเองในบ้านเนี่ย ถุงที่เรารับมา ของที่เราแตะเราสัมผัสเนี่ย บ้านเราเราสะอาด แต่ว่าออกไปข้างนอก มันก็อาจจะมีช่วงเสี้ยววินาทีที่เราลืมใช้เจล เพราะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว เราก็อย่าไปคิดว่าเราจะปลอดภัย 100% นะ เพราะว่าเราก็อาจจะพลาดได้นะ มันก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในสงครามเนี่ย เราวิ่งไปฝ่าดงกระสุน ไวรัสมันก็ยิงกระสุนเข้ามา ยิงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเข้ามา ถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ได้แต่ว่า หลบหลบหลบอยู่ในบ้านอย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะเหมือนกับทหารที่วิ่งอยู่กลางดงกระสุนก็เป็นไปได้นะ เพราะนั้นเนี่ย อย่างคุณหมอเนี่ยค่ะ คุณหมอหลี่เหวินเหลียง เป็นคุณหมอคนแรกที่ออกมาพูดถึงเรื่องไวรัสนะ แล้วก็มาเตือนเพื่อนๆหมอบอกว่า โอ้ยเนี่ยเราเจอไวรัสเหมือนซาร์แล้วนะ เราต้องป้องกันระดับสูงสุดเลยนะ ตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อ รัฐบาลจีนเองก็ยังออกจดหมายมาเตือนว่า โอ้ยอย่าเพิ่งทำให้ประชาชนตื่นตระหนกนะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณหมอเขาก็รู้ว่ามันเป็นจริง ก็คือขนาดเขาระวังแล้ว เขาป้องกันแล้ว มันยังเข้าทางตาเขา แล้วเขาอายุยังน้อย 34 แล้วก็สุขภาพก็ไม่ได้อ่อนแออะไร แต่ว่า คุณหมอเนี่ยทำงานหนัก พักผ่อนน้อย เพราะนั้นเนี่ยแค่ช่วงสั้นๆที่ร่างกายเนี่ยภูมิคุ้มกันตกเนื่องจากการพักผ่อนน้อยเนี่ย คุณหมอก็พลาดท่าเสียทีให้กับไวรัสนะ คุณหมอเขียนจดหมายลาไว้นะ น่าสงสารมาก แล้วก็น่าสะเทือนใจนะ ท่านบอกว่า ใครจะรู้เพียงสะเพร่านิดเดียว หมิ่นศัตรูมากเกินไปจนแพ้ยับ เห็นไหมคะว่าไวรัสเนี่ยขนาดคุณหมอยังเอาไม่อยู่นะ แล้วก็วงการสาธารณสุขเนี่ยก็ยังไม่พบแนวทางรักษาแบบหาย 100% ถึงแม้จะได้วัคซีนมา เขาก็ต้อง ใช้รักษาคนในประเทศเขาก่อน เพราะคงยังไม่ได้ส่งมาให้ไทยในเดือนถัดมาที่เจอวัคซีนจริงไหม เพราะนั้นเรายังมีเวลาอีกตั้งนานที่จะต้องอยู่กับสงครามนี้ไปนะ เพราะนั้นเนี่ย หวังพึ่งหมออย่างเดียวไม่ไหวหรอกนะ มันหนักเกินไป หมอก็ที่เมืองจีนก็เสียชีวิตกันไปหลายราย หมอเมืองไทยก็เริ่มมีติดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเรียกสงครามครั้งใหม่ที่เรายังไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไงนะ แต่นี้ว่าในฐานะที่เราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะ แต่เราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง หาบังเกอร์ยังไงที่จะป้องกันให้ตัวเองเรียกว่าเสี่ยงน้อยกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะ ก็สงครามไวรัสครั้งนี้เราจะผ่านไปได้เนี่ยเราต้องมีความรู้นะ ต้องรู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะ เราก็ต้องรู้ว่าไวรัสเนี่ยเขา เขาไม่ชอบอะไรนะเพราะนั้นเนี่ยการหลีกเลี่ยงไวรัสเนี่ยมันทำเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องคิดซะว่าเรามีโอกาสต้องเจอกับมันแต่ถ้าเจอแล้วจะทำยังไงให้เราเรียกว่ารับมือกับมันไหวนะตอนนี้ก็มีกระแสอันนึงที่ มีทั่วไปหมดเลยก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกัน คืออันนี้มันก็ไม่ใช่แค่กระแสที่เกิดจากความตื่นตัวหรือความเรียกว่าแชร์กันมั่วๆก็จะมีผลจากการวิจัยที่เขาพูดถึงเรื่องว่าถ้าหากว่าเรามีความแข็งแรงนะทีนี้เราอะแข็งแรงเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ตัวเราถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยทำยังไงล่ะที่จะให้แข็งแรงก็ต้องพยายามเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เพียงพอนะอย่างคนที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นสูงอายุแล้วก็คนที่เป็นเด็กแล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้คนที่มีโรคประจำตัวพวกนี้ภูมิคุ้มกันต่ำเราก็ต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันนะ ก็อันนี้เป็นผลการศึกษาของดร.เชงนะคะที่ เซี่ยงไฮ้แล้วก็ศึกษาเคสหนึ่งที่เป็นลูกสาวของผู้ป่วยก็บอกให้คุณหมอฉีด วิตามินซีให้กับคุณแม่10 กรัม 10 กรัมนี่เท่ากับ 10,000 มิลลิกรัมเลยนะคะเพื่อรักษาตอนนั้นอยู่ ICU ก็ออกมาได้เรียกว่ารอดตายมาได้แล้วเขาเนี่ยก็กินกันทั้งบ้านเลยนะแต่เคล็ดลับก็คือจะต้องรับวิตามินซีตั้งแต่เริ่มแรกและในปริมาณที่มากพอเคล็ดลับคือโดสต้องมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินมะนาวบางคนบอกโอ้ยวิตามินซีไม่ต้องไปซื้อหรอกกินมะนาวก็ได้กินมะนาวมี29 กรัมนะกินส้มก็มี36 มิลลิกรัม29 มิลลิกรัม36 มิลลิกรัมแล้วแถมน้ำตาลมาด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราจะกินผักผลไม้มันก็มีวิตามินซีเหมือนกันแต่สำคัญมันคือปริมาณที่มากพอไอ้นี่มากเท่าไหร่แล้วมันถึงจะพอถ้าเราลองคำนวณง่ายๆนะมะนาว1ลูกได้วิตามินซี29 มิลลิกรัม ถ้าเราต้องการใช้ระดับป้องกันนะไม่ใช่แค่กินแบบว่า ทำให้อาหารแซ่บเฉยๆเนี่ยต้องใช้500 มิลลิกรัมต้องกินมะนาววันละ17 ลูก 17 ลูก ถ้า1,000 มิลลิกรัมต้องกิน34 ลูกกินไหวไหม เยอะแค่ไหนเนี่ยมาดูเอา นะก็ประมาณนี้15 ลูกนะต้องกินแล้วก็ต้องระวังกัดกระเพาะด้วยนะเราถึงจะได้ปริมาณวิตามินซีที่มากพอนะในช่วงสงครามครั้งนี้นะเราอย่าประมาท ทีนี้ถ้าเราบอกว่าคั้นมะนาวไม่ไหวเราก็ไปหาวิตามินซีกินเอามีเยอะแยะมากมายนะก็เอาไว้จะทำคลิปแนะนำวิธีการเลือกวิตามินซีนะในช่วงสงครามไวรัสนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราเนี่ยควรจะมาป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นมือนะอย่าปล่อยให้อาการมันหนักแล้วต้องไปเป็นภาระหมอเพราะอะไรคะเราดูสิที่โรงพยาบาลโอ้โหคนป่วยเยอะแยะมากมายนะก็อันนี้ไม่ว่ารัฐว่าเอกชนนะต่อไปเนี่ยเราจะเจอสภาพแบบนี้นะแล้วก็อันนี้ในโรงพยาบาลที่อิตาลีพอป่วยหนักแล้วเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจเพราะว่ามันไปทำลายที่ปอด แล้ว อุปกรณ์พวกนี้มันจะพอไหมถึงเรานะทางที่ดีอย่าป่วยจะดีกว่านะ เราอย่าปล่อยให้ชีวิตเนี่ยต้องไปเผชิญไวรัสไปตามบุญตามกรรมนะ แบบเหมือนกับว่าโชคดีก็มาโชคดีก็ไม่เจอโชคร้ายก็เจอเราต้องคิดซะก่อนว่าเราอ่ะถ้าเราเจอเราต้องรับมือได้นะเราต้องเสริมภูมิคุ้มกัน ให้ปลอดภัยจากไวรัสนะทานวิตามินซีทุกวันนะวันละ500ถึง 1,000 มิลลิกรัม นะ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้นะในการเพิ่มภูมิคุ้มกันเราก็ป้องกันชีวิตเราเองได้นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยพยายามหาข้อมูลความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะในการป้องกันไวรัสแล้วก็อย่าประมาทนะอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทถ้ามีใครในครอบครัวที่เขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วเขาจำเป็นอย่างเช่นเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าทำงานในที่ที่ต้องเจอผู้คนเยอะๆก็ให้เขาเพิ่มภูมิคุ้มกันทุกวันเพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีความรู้ถึงแม้โควิดมันจะแรงนะ โควิดขวิดมาเราก็รอดตายได้นะคะก็ฝากความรู้เรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ